สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับทุกวันจันทร์ก็แน่นอนว่าจะเป็นเรื่อง อะไรจะมาอะไรจะไปนะครับอ่าวันนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็เดี๋ยวผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านก่อนเลยครับหลังจากที่ทำคลิปเมื่อวานไปแล้วก็มีคนให้กำลังใจเยอะเลยฮะก็เป็นกำลังใจได้ดีมากเลยครับส่วนเรื่องของวันนี้นะครับก็คือในเกมมี notice อัปเดตมาแล้วนะครับว่ามีอะไรจะมาใหม่ในวันพุธนี้บ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าอาทิตย์นี้เซิร์ฟเวอร์ไม่ปิดนะครับแล้วก็ที่แน่นอนก็คืออ่าซาเลียกับวิกโทล่านั่นเองนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยเชียร์วิกโทล่ามากกว่าซาเลียนะถึงแม้ว่าซาเลียจะเป็น mage ที่เก่งระดับอ่า มีคนบอกว่าเก่งมากกว่าเมดิน่าอีกอะเออ mage สายฟ้า ที่ครบเครื่อง เอ็ม อาร์ เก่งมากกว่าเมดิน่าครับสำหรับในการ พี วี พี หรืออะไรก็ตามซึ่งเออจริงๆอ่ะมันก็ดีแหละผมแอบอยากได้ทั้งคู่ฮะรอบนี้ก็ผมอาจจะลองเสี่ยงดวงดูสักนิดนึงครับว่าเป็นยังไงนะครับส่วนอ่าเดี๋ยวโอจูเดี๋ยวเรามาดูกันในเว็บสดๆเลยฮะพอดีผมยังไม่ได้ดูข้อมูลสักเท่าไหร่ว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับอ่ะเรามาดูกันก่อนว่าอาทิตย์นี้มีอะไรบ้างนะครับก็ แน่นอนว่าอ่า มีวิกโทล่ามีซาเลียนะครับแล้วก็จะต้องมีอาวุธให้ด้วยครับซึ่งก็คือไอแลนด์นั่นเองครับไอแลนด์นี่เดี๋ยวเราพูดกันที่หลังนะครับเป็น stat ที่แบบโอ้โหดีมากๆผมพูดถึงเรื่องวิกโทล่ากับซาเลียไปเมื่อคลิปของอาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงคร่าวๆไปกดดูย้อนคลิปเก่านะฮะหายากนิดนึงแต่ก็พอคลิปใน channel มันเยอะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะทั้งทั้งวิกโทล่าทั้งซาเลียพูดไปแล้วก็เป็นอ่าหนึ่งคือวิกโทล่าเป็น Lancer แอบเป็น Dragoon นะครับธาตุน้ำแข็งนะครับที่เป็น specialist ทางด้าน พี วี พี นะครับผมมาเองไงชอบมากและอยากได้มากๆเลยส่วนซาเลียก็อย่างที่บอกครับเป็น mage สายฟ้าที่เก่งมากๆอันดับต้นๆของเกมเลยฮะถึงแม้จะเป็น เอ็ม อาร์ ซึ่งมีคนบอกว่าเป็น เอ็ม อาร์ บวกผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ว่าแบบอ่า เอ็ม อาร์ บวกนี้เป็นยังไงเออจริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวลองมาดูกันในวันพุธนะครับ อ่ามี vision card นะครับก็คือโอจูนะครับผมยังไม่ได้ดูว่าโอจูเนี่ยเป็น summon ของสายอะไรนะครับแต่ว่าอ่าเอฟเฟกเดี่ยวก็คือบวก Attack Up นะครับแล้ว Party Ability ก็บวก Pierce Attack ด้วยซึ่งเป็นการ์ดที่ดีอยู่นะครับถ้าใครไม่มี Dashing on Snowfield ใบนี้ ถือว่าใช้งานแทนกันได้ครับเป็นแค่ เอ็ม อาร์ นะก็อาจจะบวกน้อยกว่า Dashing แต่ว่ามันได้ Attack Up เป็นเป็น stat เดี่ยวด้วยซึ่งมันก็ไม่ได้แย่เลยครับอ่ะส่วน อ่า โอจูเนี่ยเป็นมนสูร อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะครับอ่าโอเคครับอ่าอันนี้บอกว่ามี Beast Den ธรรมดาก็คือว่าในเมื่อมีมนสูรใหม่ก็จะต้องมีด่านใหม่ให้ไปสู้เพื่อเอามา awake มนสูรนะครับอ่า แล้วก็บอกว่ามี Hard Quest เพิ่มเข้ามานะอ่าเรามาดูกันต่อไปนะครับต่อไปเป็นเขาบอกว่า Early Summer Campaign ครับการที่มีคำว่า Early Summer Campaign เนี่ยมันบอกไว้ก่อนเลยว่ามันมีอะไรที่น่าลุ้นและเซอร์ไพรส์ออกมาแน่ๆครับคือ คือแน่นอนครับว่า summer ของของประเทศไทยเรามันคือเดือนสี่แต่ว่า summer ของประเทศญี่ปุ่นน่ะมันคือเดือนเจ็ดเดือนแปดครับซึ่งมันคือเดือนหน้านั่นเองครับและตอนนี้เขาบอกว่า Early Summer เนี่ยมันคืออะไรคือตอนนี้เขาไม่มี detail อะไรมาเลยครับนอกจากบอกว่าเออเขาจะแจกของตอน login นั่นเองฮะซึ่งก็โอเคเราเรารับอยู่แล้วฮะเป็นข้ออ้างที่ถึงแม้ว่าดาวน์โหลดจะไม่ถึงแต่เขาจะแจกอ่ะเราก็โอเคแต่เราได้รับการบอกใบ้มาแล้วฮะว่าเป็น Early Summer ครับซึ่งหมายความว่ามันจะมีตัวละครชุดว่ายน้ำมั้งฮะออกมาและใน เจ พี ก็ยังไม่มีด้วยไง ประเด็นก็คือว่าเขาอาจจะรัดเอาออกมาพร้อมๆกัน ซึ่งถ้าเกิดเขารัดเอาออกมาพร้อมๆกันอย่างที่ผมคาดเดานะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็แปลว่าตารางทั้งหมดจะพังหมดเลยครับ แล้วก็ meta ก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่ง ถ้ามัน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ game change เลยนะ เรารอดูแล้วกันว่าเป็นยังไง แต่ว่าซัมเมอร์เนี่ยผมว่าญี่ปุ่นทั้งญี่ปุ่นนะเขาเตรียมไว้แล้ว เพราะเขาให้โหวตตัวละครไปแล้วว่าเขาอยากได้มีตัวร่างใหม่ใช่ไหมซึ่งผมเดาว่าเขาเอามาทำงานซัมเมอร์นี่แหละ แล้วกูเมียก็เลยอยากจะขายซัมเมอร์พร้อมๆกันไปด้วย ก็เลยเป็นไปได้สูงว่า เออจะมานอกจากว่ากูมิจะหน้าด้านเอาตัวคริสต์มาสมาในซัมเมอร์นะ <laughs> อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้รอลุ้นเลยฮะ เพราะว่าไม่ไม่มีอะไรบอกเลยว่า ว่าเป็นยังไงกันแน่ เราเรารอดูกันอีกทีนะสำหรับ Purchase Bonus รอบอาทิตย์นี้ก็ตามคาดเดานะครับ ว่าเป็นวิกตอร่าแน่นอนครับ อ่า ก็เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างอ่าตอนนี้มี Story Double อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็มีอ่าได้ของเพิ่มใน Chocobo Expedition นะครับ แล้วก็ยังมีอ่าอีกอันนึงก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็น Quest เจ พี ด้วยนะครับ ไม่ได้อยู่ในโพสต์นี้นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ <laughs> อันนี้แม่งเลวชะมัดเลย <laughs> เออเขาบอกว่ามี Hard Quest Limited ของ Victoria ให้ลงได้วันละครั้งนะครับ ซึ่งจะ unlock ต่อเมื่อได้ Victoria มาในครอบครองเท่านั้นครับ คือคนเลวใช่ไหมเลย ใครไม่มีก็อดไป <laughs> ใครอยากได้ Victoria ก็เอาหน่อยนะ จริงๆผมว่านางเก่งนะ นางเก่ง ผมชอบมากเลยเชียร์ อีกอันนึงคือ Saria Unit ขวา Reward Phase Quest นะครับ ก็คือเป็น quest อะไรก็ไม่รู้ที่ได้ unit shard นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าได้เยอะแค่ไหน แล้วก็ฟาร์มได้เรื่อยๆไหม หรือมีจำกัดไหม แต่ก็จะทำให้เราอ่า limit break ซาเลียได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจาก hard quest นะครับ ก็ใครคาดหวังอยากได้ซาเลียน้องทวินเทล อ่าอยู่นะครับ ก็เรามาลองดูว่าจะได้ไหมนะครับ อ่าอ่าตรงนี้ครับว่าผมไม่แน่ใจว่าแจกมากน้อยแค่ไหนเราลองดูกันเนาะอ่าแต่ก็จะมีอะไรให้ทำละครับ แล้วอย่างน้อยผมคิดว่าอ่านอกจากนี้ก็น่าจะมี shop ออกมาด้วย ซึ่งเป็น shop Early Summer เนี่ยแหละ ซึ่งอาจจะมีหินลุงหรืออะไรก็ตามมาแจกของเราตามสไตล์ของของเกมนะครับ ซึ่งก็ต้องลุ้นเอาว่าจะแห้งไหม <laughs> อ่าต่อไปก็คือนี่ครับ Platinum Rod นะครับ กับ Island Platinum Rod นี่ผมเคยพูดไปหลายทีแล้วว่าเป็นอาวุธของสายเวทที่ทำง่ายและอ่าทำทำแล้วดีที่สุด ถ้าเทียบถ้าเทียบกับเทสเซ staff ซึ่งมันเป็นอะไรที่ work ที่สุดแล้วที่ควรจะทำเพราะฉะนั้น ถ้ามีอันนี้ก็น่าจะมี quest สมุดมาด้วยไหม แต่ถ้าไม่มี quest สมุดเนี่ย ก็ week หน้าก็จะต้องมาแน่ๆครับ ส่วน Ice Lance นี่ก็อ่าถ้าใครคิดว่าจะทำนะครับ ก็ ยังไงก็ฟาร์มปืนอยู่ช่วงนี้ก็จะได้สมุดหอกมาด้วยอยู่แล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับสำหรับ Ice Lance เนี่ยเดี๋ยวเราพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ เจ พี Reward Quest นะครับ อ่า อ่าอันนี้ก็จะมีอัปเดต Guild Battle Guild Battle Map นะครับ ก็เขาบอกว่าจะเป็น map นี้นะครับ จากในรูปก็ลองดูครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีบอกว่า map นี้จะมีโบนัสอะไรหรือเปล่าของตัวอะไรเป็นพิเศษไหมนะ อ่า ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรใหม่นะครับ อ่า โอเคสำหรับเรื่องอัปเดตเนี่ย ตัวละครก็คือซาเรียวิกตอร่าแล้วก็ด่านใหม่แล้วก็มนต์อสูรโอจูแล้วก็การ์ดใหม่เนี่ยก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหอกน้ำแข็งที่เราพูดถึงมันดียังไง ผมเห็น stat แล้วผมถึงกับตะลึงนะฮะ หอกนี้ดีมากๆเลยฮะ ที่บวกห้านะครับ บวก STAB Attack สิบห้า และที่ ห้า ดาวบวก Ice Ability Attack สามสิบ ครับ <laughs> สามสิบ คือมันเยอะไปไหนอะสามสิบ นี่คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น Final Damage ใช่ไหมเออโหดมาก ๆ แล้วยังบวก STAB Attack อีก สิบห้า เออ Pierce Attack นั่นเองครับ ก็คือบวก Pierce Attack สิบห้า แล้วบวก บวก Ice Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์คือมันเยอะมาก ๆ เลยฮะ อ่า ในในอันทิมาเนี่ยเขาแนะนำให้ทำสาย critical นะครับ เพราะจะได้ critical ถึง สิบเจ็ด นะครับ ถึงแม้ Attack จะไม่เยอะมากตามสไตล์ของอาวุธประเภทหอกนะ ก็ถ้าเทียบกันก็คือ Attack ร้อยสิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่ ครับ ในสาย Assault นะได้ critical แค่ สี่ นะครับ แต่ว่าในของ critical เนี่ยได้แม่นตั้ง แปด ด้วย critical สิบเจ็ด นะ Attack ถึงจะ ร้อยสิบห้า แต่ผมว่ามันโอเคนะ ก็คือแนะนำว่าให้ทำเป็น critical ไปเลยนะครับ หอกเนี่ยมันใช้กับใครได้บ้าง หอกเนี่ยมันเป็นของของตัวละครแค่ สอง ตัวครับ ซึ่งก็คือ หนึ่ง คืออ่าวิกตอร่าที่กำลังจะมานั่นเอง และอีกตัวหนึ่งก็คือ คุณเซอร์เจสนั่นเองครับ ที่อยู่วีเซนะครับ ที่มาจับเนี่ยครับ อ่า เป็น Lancer ธาตุน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะใช้งานได้ถึงแม้ตัวละครตัวนี้จะ อ่า ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ แต่ถามว่าเออถ้าเกิดคุณคุณใช้ตัวนี้อยู่หอกนี้ก็ใช้กับหมอนี่ได้ครับ แล้วจะทำให้ไอ้หมอนี่เก่งขึ้นเยอะมากๆเลยครับอ่าโอเคนะครับอ่าเรามาดูกันต่อนะครับอ่าต่อไปเป็นมนต์อสูรโอจูนะครับอ่ามนต์อสูรโอจูเนี่ยผมไม่ได้ดูไว้ก่อนเลยว่าเป็นยังไง แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเรามาดูกันได้ครับว่าว่าโอจูเนี่ยเป็นมนต์อสูรสายอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราหาดูในเว็บอันติมาเนี่ยครับอ่ามาดูนะครับ ได้คะแนนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อ่าลองดูกันนะครับ ว่าเผื่อจะเป็นทางเลือกให้คนที่ยังไม่มีนะครับอ่าเป็นมนต์อสูรธาตุดินนะครับธาตุดินอีกแล้วอ่าโอเคบวกอะไรบ้างนะครับอ่าอ๋อเป็นมนต์อสูรอืมมนต์อสูรโอ้โหบวก magic นะครับ magic power up แปด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี cri evade กับมี accuracy นะครับ ส่วนอ่าอืมเอาถ้ามีแค่นี้จริงๆ ผมก็มองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นมนต์อสูรที่ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่อืมก็ก็ถือว่าไม่ได้ดีมากนะครับ เป็นมนต์อสูรที่อ่ามีกันธาตุสายฟ้านะครับ แล้วก็กันธาตุลมนะครับ แล้วก็กัน slash นะครับ ซึ่งอ๋อ ถ้าเอาตรงๆก็คือเอาไว้กันออรันดูฮะ <laughs> ถ้าอัพแต่ defense อย่างเดียวเอาไปสู้ออรันดูแล้วก็โอเคโหดเลยฮะอ่าส่วนมี magic power up ด้วยก็คือ โอเคก็คืออาจจะเอาไว้ให้อ่าอ่า ให้คิรูเฟ่ใส่ได้นะครับคิรูเฟ่ก็คืออ่าอ่า summon อ่านักเวท battle mage ธาตุดินนะครับที่จะมาในอนาคตนะครับก็บวก power แล้วก็อ่ามีกันทั้งสายฟ้าแล้วก็กัน slash ด้วยซึ่งซึ่งคิรูเฟ่ครับเป็นตัวออรันดู killer อย่างแท้จริงเลยครับชนะออรันดูอย่าง แบบ โอ้โหไม่ต้องพูดเลยฮะถ้าใครเห็นเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบคิรูเฟ่นี่เอาไว้ฆ่าออรันดูคนเดียวเลยฮะ โอเคครับงั้นเรากลับมาตรงนี้ต่อนะฮะอ่ะสำหรับอัปเดตเนี่ยในอ๋อแล้วอะไรจะไปอ่ะเหลืออะไรจะไปนะครับอะไรจะไปก็ อัปเดตอะไรจะมาก็บอกไปแล้วอะไรจะไปก็คือนี่ครับที่จะไปแน่ๆก็คือว่ามีอ่า มีดันปืนนะครับไปแน่ๆครับพรุ่งนี้นะครับทั้งสามอันเลยฮะสามหน้านี้ไปหมดเลยนะครับดันที่ใช้ฟาร์มลาสอัลเกติแล้วก็สมุดปืนหอกแล้วก็ หมัดนะครับจะไปในวันพุธนี้นะครับก็ใครยังฟาร์มไม่ครบให้รีบๆฟาร์มไว้นะครับส่วนส่วน raid ก็จะไปด้วยเหมือนกันนะครับอ่าอเล็กซานไดลิงนะครับใครยังได้ไม่ครบก็อ่าจริงๆมันไม่ครบอยู่นะฮะคนที่จะครบได้นี่ต้องโหดมากจริงตัวผมเองก็เผลอๆไม่ถึงบวกสี่ฮะแต่ว่าแต่ว่าคิดว่าน่าจะ ทำได้อยู่ฮะอย่างที่ต้องการคือบวกสามกับบวกศูนย์นะครับแต่ก็ไม่รู้จะไปได้มากกว่านั้นไหม ก็จะลองดูนะครับเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีนะฮะเล่นเท่าที่เล่นได้นะครับ อ่ะอ่ะและทีนี้ก่อนจะไปครับอยากมีอีกเรื่องนึงฝากไว้ก็คือว่าอ่าตอนนี้ครับเรื่อง raid ก็จะเริ่มมามีบทบาทมากขึ้นในเกมเราใช่ไหมครับแล้วก็ raid เนี่ยครับส่วนมากก็จะต้องการตัวละครที่ที่เฉพาะเจาะจงกับ raid มากๆเลยแล้วถ้าเราจั่วไม่ได้เราจะทำยังไงอ่าผมก็มองว่าอย่างเงี้ยฮะถ้าสุดท้ายแล้วอืมเราจั่วไม่ได้จริงๆแล้วบอสมันยากเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะอ่าทำตัวอะไรมาทดแทนดีนะครับแต่อย่าง raid ที่อาจจะมาถึงใน raid ถัดไปอาจจะเป็น raid อ่าของ Warrior of Light ซึ่งเป็นอ่า raid ที่ใช้ท่าแสง slash นะครับซึ่งอ่าตัวที่ใช้ได้ก็มีลัมซ่านะครับใครยังใครยังไม่ได้ปั้นแล้วปั้นได้ก็ปั้นนะครับอ่าแล้วก็มีอ่าตัว Warrior of Light เองที่มาในช่วงนั้นนะครับแล้วก็มีอ่า แน่ๆก็คืออ่าเอ็นเกลเบิร์ดนั่นเองนะครับอ่ายังมีอ่าคุณพ่อด้วยครับอ่าคุณพ่อคุณพ่อล็อบฮอนนะครับก็คือคิงล็อบฮอนครับเป็นท่าแสง slash เหมือนกันที่ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คืออันนี้เตรียมการสำหรับ raid ที่จะมาพร้อม Warrior of Light ถ้าไม่มีอะไรมาคั่นจริงๆนะถ้าไม่มีซัมเมอร์มาคั่นนะครับอีกประมาณเดือนครึ่งเราจะได้เจอกันนะครับอ่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับอ่าทานเขตนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้ปั้นเตรียมไว้ก่อนเลยครับว่าอ่าธาตุแสง slash นะครับ อันนี้คืออะไรที่จำเป็นแต่ถ้าผมไม่รู้ว่าอนาคตตัวอื่นตัวโจรจะมีบทบาทใน raid แบบรอบนี้ไหมนะครับก็ผมตอบไม่ได้เลยจริงๆไม่รู้ว่ารอบหน้าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆอ่ะถ้าคุณคิดว่า คุณหมดสิ้นไร้หนทางจริงคุณทำโจรสำรองไว้หนึ่งตัวเป็นดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่า โจรเนี่ยเอาตัวไหนดีนะครับอ่าโอเค ตัวแรกเลยที่แนะนำนะครับ อ่า จริงๆก็คือเยอร์มาครับ เยอร์มาเนี่ยผมไม่มีฮะ เยอร์มาเป็นโจร เป็นสับโจรธาตุลมที่มี Steal Time ครับ คือโจรที่ใช้ได้คือโจรที่มี Steal Time นะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ได้หมด แต่ทีนี้ ตัวที่ควรจะเอามาใช้จริงๆอ่ะควรจะเป็นตัว ยู อาร์ นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่ง คือ stat สูง สอง คือตายยากครับ ซึ่งซึ่งก็คือตอนนี้น่าจะมีแค่เยอร์มากับอ่าซีซ่าใช่ไหมล่ะครับ มันก็สมควรจะต้องถูกปั้นไว้บ้างนะครับ จริงๆแล้วการปั้นซีซ่าคือคำตอบที่สูงที่สุดนะครับสำหรับการปั้นโจร เพราะว่า เพราะว่าอ่านอกจาก ที เอ็ม อาร์ ที่ดีมากๆแล้วเนี่ย ตัวนางเองเนี่ยก็ยังเป็นโจรที่มีทั้งอ่าอ่า Steel Heart Steal Time ทั้งหลายแหล่นะครับ Steel Vision ด้วยซึ่งมันช่วยได้เยอะมากเลยฮะ ตัวนางเองก็เป็น support ที่ดีได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็แนะนำซีซ่านะครับ ถึงแม้ว่าเยอร์มาเนี่ยก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้บ้างแต่ก็ก็ ที เอ็ม อาร์ ของซีซ่า ที เอ็ม อาร์ ของเยอะมากก็ดีด้วยนะ เป็นใช้กดใช้ระบบแม่น แต่ว่าก็ผมยังก็ยังมองว่า ที เอ็ม อาร์ ก็สู้กับสู้ของซีซ่าไม่ได้อยู่ดีนะครับอ่ะตัว ยู อาร์ สองตัวที่น่าปั้นที่เป็นโจรนะครับ ก็คือมีซีซ่ากับเยอร์มาตอนนี้นะครับ ส่วนผมเองเนี่ยก็เริ่มปั้นซีซ่าไปแล้วครับ ก็คือ ห้า ดาวแล้วก็ สาม เบรกนะครับ ก็จะได้ สี่ เบรกอยู่แล้วครับ อีกนิดเดียวครับ ก็ไม่นานครับ ผมก็ทำเพื่อจะเอากระดิ่งนี่แหละครับ อ่ะต่อมาตัว เอ็ม อาร์ มานะครับ เอ็ม อาร์ ก็จะมีนี่ครับรามาด้านะครับที่ปั้นได้นะครับ แล้วก็อ่านี่ครับไลริวนะครับ เป็นตัวปืนที่เก่งนะครับ ตัวนี้ปั้นแล้วก็คุ้มค่าเหมือนกันเพราะเอามาใช้งานได้นะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งก็มี Withdrawal นะครับ Withdrawal Withdrawal ตัวนี้นะครับอ่า เดี๋ยวนะอยู่นี่นะครับนี่ครับมีคนใช้อยู่เหมือนกันนะครับเคยตัวนี้เป็นตัว underrate ตัวหนึ่งนะฮะที่อ่าใครๆก็พูดว่าไม่เก่งนะครับ แต่ว่าผมเห็นคนญี่ปุ่นนะมีตัวนี้เลเวลเก้าสิบเก้าแล้วเอาตัวนี้ไปเล่น Steel Heart นะครับใน Arena แล้วก็ชนะรัวๆเลยครับ ก็ทำได้นะครับอ่าตัวถัดต่อมาเป็นตัว เอส อาร์ มากนะครับ เอส อาร์ ที่ที่ปั้นได้นะครับ ก็จะมีอ่า นี่ครับวาดิมนะครับ เป็นโจรท่าสายฟ้านะครับ ก็ใช้ได้นะครับอ่าโจรท่าสายฟ้านะครับ แล้วก็มีอ่า ตัวไหนอีกนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่านี่ครับมีน้องเมียครับ น้องเมียของผมเองฮะ <laughs> น้องเมียนี่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ปั้นได้นะ เอามาใช้นะ อ๋อเมื่อกี้ก็รามาด้าก็พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็มีอ่าตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เป็น thief เหมือนกันที่มี Steal Time เหมือนกันนะฮะ แล้วก็อ่าซาซานใช่ไหมตัว N นะครับ ตัว N คือซาซานนะครับอ่าซาซานนี่ครับ พี่หมีของเรานั่นเองนะฮะ แต่ว่าคือยิ่ง ต่ำอ่ายิ่งไม่ใช่ต่ำยิ่งลิ่งยิ่งอ่า rarity ต่ำเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องเข้าใจเรื่องความเสี่ยงในด้านของ การที่ stat ต่ำแล้วตายง่ายนะครับ ซึ่งอ่ามันใช้ได้จริงนะฮะใน rate ที่เลเวลต่ำๆนะครับ แต่ว่าพอเลเวลสูงๆร้อย up up ขึ้นไปเนี่ยโดนตีสองทีตายมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะมันค่อนข้างไร้ประโยชน์เหมือนกัน ส่วนตัวผมเองก็มองว่าเออทำตัว ยู อาร์ ดีกว่าครับ หรือ เอ็ม อาร์ ก็ยังยังดี เอ็ม อาร์ ยังนิ่มเลยฮะ คือเวลาเราบิวตัวละครเนี่ยไม่ใช่สักว่าบิวแต่ แต่ skill ขึ้นมาเพื่อใช้งาน Steal Time แต่ว่าแต่ว่ามันจะต้องบิวว่าเออทำยังไงเขาถึงจะยืนอยู่ในสนามได้นานโดยที่ไม่โดนบอสที่เลเวลสูงๆฆ่าตายได้อย่างรวดเร็วด้วยเนาะก็อาจจะต้องเอออาจจะต้องใส่การ์ดที่เพิ่ม เอช พี บ้างหรือใส่ของที่บวก Taskmaster ที่บวก เอช พี เยอะๆบ้างเพื่อให้ยืนได้นานๆขึ้นด้วยนะครับอ่าโอเคเนาะสำหรับอ่าโจรเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ปั้นไว้อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับเพื่อเพื่อประโยชน์ในภายภาคหน้านะครับว่าเราอาจจะได้เอามาใช้นะครับผมไม่ได้คาดหวังจะให้เอาไป steal เต่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอกแต่ผมคาดหวังว่าอนาคตถ้ามันมี raid อะไรก็ตามที่มันต้องการตัวละครที่ fix แล้วเราไม่มีจริงๆเนี่ยมันก็ยังสามารถเอามาใช้แบบรอบนี้ได้ฮะเพราะจะเห็นได้ว่าหลายๆห้องเนี่ยเขาอยากได้โจรหนึ่งคนมากๆเลยแล้วต้องเล่นฝึกเล่นให้เป็นด้วยนะ ไม่ใช่ปั้นมาแล้วเล่นไม่เป็นนะแล้วมาแล้วต้องทำให้เป็นเล่นให้เป็นด้วยนะครับอ่าก็ฝึกเล่นนะครับว่าเออจะทำยังไงถึงจะ steal time ได้จะทำยังไงต้องไม่ auto นะต้องเล่นยังไงต้องรู้อ่าการยืนต้องหลบให้ดีนะต้องไม่ลากบอสไปในที่ที่คนทำ damage ตามไม่ถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอ่าพวกเนี้ยครับก็ทำให้ผมต้องพูดว่าเราอาจจะต้องฝึกเล่น manual บ้างนะครับอย่า auto ตลอดนะเออลองฝึกดูนะครับส่วนวันพุธนี้นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ย ก็ ไม่รู้ว่าจะได้จั่วหา วิกตอร่าไหมคือแน่ๆผมอาจจะจั่วการันตี ยู อาร์ Unit นะครับเพราะผมอยากได้วิกตอร่าอยู่ฮะแต่ผมอาจจะลองจั่วสักทีสองทีเพื่อหาซาเลียมาเข้าทีมไว้ดูเหมือนกันฮะแต่ดูก่อนว่าผมมีเพชรมากพอไหมเพราะว่าผมมาใช้หมดไปเยอะกับตอนลูเซียแล้วฮะแล้วก็ส่วนอายุการันตี vision card นี่ยังไงก็กดแน่ๆอยู่แล้วฮะเพราะว่า เพราะว่ายังไงก็ <laughs> ก็ยังอยากได้ Data ไซฟีดโอดินแล้วก็เฟเดริก้าดีมดูด้วยนะฮะ ก็เนี่ยแหละครับวันนี้คลิปวันนี้ก็คือในช่วงอะไรจะมาจะไปก็ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับส่วนอ่าก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับกำลังใจนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสามารถเล่นเกมนี้ต่อกันไปอย่างนานๆได้อีกยาวๆเลยครับส่วนตัวผมเองก็ ไม่ได้อะไรอีกเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ